เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องpornprom sridilok Channel เย้เย้เย้ วันนี้ใช่ไหมคะเราก็ จะมาทำ อะไรดีวะ ทำคนสวยเวทคนไม่สวยดีไหม ไม่ดีกว่า เอาอะไรดี อ๋อรู้แล้ว จะมาทำ วันหยุดกับวันที่เราไม่หยุดนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันที่ต้องเรียน เฮ้ย จะ8 โมงอยู่แล้ว ต้องสายแน่ๆเลย เป็นชุดอาบน้ำก่อน เฮ้ย อาบน้ำโอ้ย โอ้ย ดูแบบฟัน โอ เค เรียบร้อย เนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายนะเจ้าเหมียวเดี๋ยวฉันไปโรงเรียนก่อนโอ้ยแต่ลืมกระเป๋าอีกแล้ว วันหยุด ติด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  โอ้ยนาฬิกาปลุก ตึ๊บ ปิดเลย ฟี่หลับยาวๆเลยวันนี้วันหยุด ฟี่ วันเรียน เดินทาง ไปดีกว่าปั่นจักรยานไปเหมือนเดิมนี่แหละ วันหยุด เดินทาง วันนี้เราต้องไปเที่ยวสินะไปอาบน้ำดีกว่า นัดเพื่อนไว้ด้วย แต่ไม่รู้จะมาคบกันไหม ไปดีกว่า อุ๊ยเผลอเตะกระเป๋าขอโทษนะเจ้ากระเป๋า เรียบร้อยแล้ว รอเพื่อนมารับดีกว่า โอเค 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 เดี๋ยวไปรับ ไปมอไซค์นั่นแหละ รอเพื่อนเขาเลย มารับแล้ว เคแป๊บ เร็วสิ มา ไปเร็ว เฮ้ ไปไปไป จับดีๆนะ เมียนเมียนเมียน เดินทาง คนเรียนกลับบ้าน กลับบ้านดีกว่าเลิกเรียนแล้ว เรียบร้อย โอเคไปกลับบ้าน ไปไปไป โอเคถึงแล้ว บาย บายบาย เอาแล้วไม่เอามอเตอร์ไซค์กลับไปด้วยเหรอ ไม่ ทีนี้ก็สวยดี ขับเองซะเลย ไปจอดไปที่บ้านแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเจ้าเหมียว เหมียวเหมียวเหมียว โอเค ไปปะ กลับบ้านมาแล้ว สงสัยเจ้าเหมียวจะไปอยู่ในห้องแล้วมั้ง ใช่ไหม เจอแล้วเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวฉันกลับมาแล้ว เหมียว เหมียวเหมียว มาเดี๋ยวนั่งก่อน มา อ๋อ โหช่องนี้สนุกจัง ช่องสีดำ สนุกมากเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย